สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับผม
กลับมาพอกับเราสองคนคือเก่าเนาะจ้าพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ชินฮอดเขา <laughs> ชินฮอดโคก ขึ้นมารอโคกรอเขาคือเก่าเนาะจ้า พอกันพิกัดเก่าไม้เก่าอุทยานแห่งชาติไทรทองเลยจ้ะพี่น้อง มารอเบิ่งเห็ดเนาะจ้าฝนก็ตกดีดีพี่น้องตกสู้มือเอารถ จากเห็ดอีหยังสิออกแน่เนาะจ้ะเนาะหรือสิพักไป หรือจังใดก็มาลุ้นกับเราสองคนเบิ่งเนาะจ้า มื้อนี้สิมีเห็ดอีหยังให้ได้เก็บแน่เนาะ
เบิ่งเห็ดก้อยแล้วมื้อน่ะ
มื้อนี้เฮาก็พ้อกัน วันที่อีหยังล่ะเฒ่า คือจำบ่ได้เนาะวันที่หยัง
ยี่สิบสามยี่สิบสี่เนาะมื้อน่ะ
คือประมาณยี่สิบสี่บ่
เนาะ มื้อนี้มื้อนี้
จำวันที่บ่ได้พี่น้อง
มื้อนี้วันพุธติ
แต่วันพุธนั่นแหละเป็นวันพุธ
ยี่สิบสามยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่ ต้องเป็นวันที่ยี่สิบสี่มื้อแล้วล่ะมื้อนี้ <laughs> วันพุธเนาะจ้ะ
วันวันศุกร์ที่ยี่สิบสี่เด้
ก็
เออวันศุกร์ที่ยี่สิบห้าซั่นเนาะ
จัง เดี๋ยวจังค่อยสิบอกว่าวันที่อีหยังเนาะจ้ะพี่น้องไปเบิ่งก่อน <laughs> แต่ก็ มาลุ้นน้ำกันเบิ่งเนาะจ้ะว่าเฮาสิได้ สิหมานซ้ำใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ
แม่น
ไปน้ำกันเลยจ้า
ไป
เขียวดีขนาดเลยเด้ฝนตกบ่เซาจักเที่ยโคกก็ได้
ไปรุ่นเบิ่งโฮมกอนะพี่น้องห้าพ่อ
เน้นเห็ดกอแล้วเนาะเฮาเนาะ
เนี่ย นี่นี่นี่พี่น้องนี่
หักสิว่าหักสิว่าหักสิว่าพี่น้องเอ้ยหักสิว่า
นี่
หักสิว่า เบิ่งดูพุ่นน่ะ มีแตะตูม
โอ้โหแดงปัดเลย
มีแตะตูมเลยจ้ะเนี่ย จวดจัด ปาบบุ่ม อืม จิ้มจิ้มจิ้ม งัดงัดงัดโอ้โห
คืออะไรเนาะ
คือแล้ว <laughs> คือแล้วพี่น้อง
สองจุ่ม ยังไงเลย
ตากะไล่ๆเนี่ยได้พี่น้องดีต้องไปเหยียบเอา
อืมก้อดำจุบัดเลย ก้อดำพี่น้อง โอ้ดอกงามอยู่เด้อป่ะ
งามงาม เปลี่ยนสีใบตองหันมีห้องตา หน้าขาวพี่น้อง
ผมบักน้อยเนาะเกิดอยู่ ปีน้อยนึงสินะแม่นบ่เนี่ย
ฮู้เมียน
โอ้ เอาได้แกงแท้
ได้เลาะไปเรื่อยๆก่อน ห่มละดอกสองดอกไปนี่แล้วเนาะพี่น้อง
ยังงามๆอยู่
เห็ดอื่นๆก็ คุณได้ดอกนึงไม่หยังสิ
ใส่ละ โอ้มันเท่าแล้วบ่
โอ้ อาวุโส
เบิ่ง โอ้แข็งดีได้ล่ะ
ติ
อือ เอาบ่ได้ตื่มกัน
ยังพอ
เฮ็ดหาดบ่ฮู้จังเลย
แม่น
แม่นเนาะ
อือ
อืม
หาดเหลืองได้อยู่ดอก
หนึ่งเนาะ
<coughs> หน้าขาวดอกงามๆให้หน้าขาวเถอะ สองดอกบ่
โอ้
สามดอกต้น นี่นี่ละ
โอ้แม่นอีเดีย ก็ไปลังห่มเนาะดอกนี่ที่บ่ดีเลยเนี่ย เนี่ยเจาะเพิ่นพุ่น
ตุ่มๆ ผมออกผมบอกแล้ว แต่ว่าก็ยังดีมีพอได้แกงอยู่ พอได้เก็บ ฝนตกใส่เพิ่น
ใบไม้ไหลมาถมนั่นแหละ อู้ ผมมีดอก สามดอก ฝนตกใส่เมื่อคืนนี่บ่เนี่ย
เปลี่ยนเบิดเลย อืมมันกี่หน่อยๆอยู่ดิ
โอ้ยังงามเลย
มันกี่หน่อยๆแล้วค่ะเอาไปก็เนาะ
เอาไว้ก่อน
เต่างามงาม
อืม พอจุ่มจะได้แล้วพี่น้องบ้านเนี่ย นี่ดอกนี่ เอา
อุ้ย
หอย
ตื่นเบิด
หอยจับกัน
งามๆไปพี่น้อง มันละจุ่ม
โอ้ยหยุมกันไว้ป่ะ
อ๋อ
พูดนะ
อ๋อ
หยุมหักไหมไว้
ห่มนี่รู้ เป็นจังใดนี่ น้ำพัดข้างว่าจังใดข้างว่าอีหยังกิน
ใช่
มามาผู้บ่ผู้ดีคือหมู่
โอ้ <laughs> ว้าย
โอ้
ยัง
อิหยังตก
ลากมาแล้ว
เป็นเสื้อซะ
โดนหรอ
ตีไว้กันพี่น้องมันเป็นขยายเสื้อ
ทีนี้ดำเนาะ
อีหยัง ว่าสิพ่อแต่ละดอกพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ บานเลยดอกนี่ เปิ้งเซิง
ตามสิ
บาน
โอ้มาพอกันตอนเผาบ่
บ่เฒ่าบ่เฒ่า งาม
โอ้เมียนดิ ว้างามอยู่ ท้องขาเปิ้นเลย
ห่มละดอกพี่น้อง ไปน้ำกันเรื่อยๆ
มันงมกระดอกน้อยอยู่เนาะ
จังว่า ส่งใด ส่งสิกำลังสินี่ไม่สิให้จังใด
จัง
ดอกนี่แปดกิโลได้อยู่ ดอกเดียวติเท่า
ดอกเดียว
สาวแหล่
ลุ่มปองงองอยู่ เห็นดอกเดียวโคโล
ดอกนี่สิไข่เนาะเถาเนาะ มีหลายๆดอกเนี่ยก็บ่เป็น
โอ้ ย
โฮมละดอกพี่น้องเอ้ย
เก้าสิบเก้าห่มให้จังพอ
ยังอยู่เครื่องนึงติเถาะ
เจี๊ยบ เจี๊ยบเบิด <laughs> หวานหลายครับพุ่นน่ะ
โอ้ ยแสบแห้ง
เออบ่เต็มดอกเลยอันนี้ นี่ ดอกนึงพี่น้องอยู่ไกลๆกัน บ่เต็มดอกซ้ำดอก
ออกหน่อยหลายมีแต่เขาสิกินเบิด เอาละเนาะค่ะพี่น้อง คงจะถึงช่วงท้ายของเฮาแล้วล่ะจ้ะ การขึ้นมาเบิ่งโคกเห็ดมาเบิ่งเห็ดล่อหาเห็ดเนี่ยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เขาโค้งสี่สิบสี่นี่แหละจ้ะพี่น้อง ยอดเห็ดที่ได้ที่มัน <laughs> พอได้แกงนี่แหละจ้ะ พี่น้อง ก็ได้เห็ดก้อเห็ดทาน เห็ดหนาขาวเนาะจ้ะที่ได้ก็ได้ เห็ดก็ออกห่างๆจ้ะพี่น้อง กว่าสิพ่อแต่ละดอกแต่ละห่มก็ไกลกันเติบอยู่
ได้แกงหนึ่งอย่างเนาะ
ได้แกงนึงอยู่จ้ะหาไปแกงก็ได้แกงอยู่หรอกพี่น้อง
เห็ดทานดอกหนึงเห็ดหนาขาวหลายดอกอยู่เห็ดหนาแหลก็ได้ดอกเดียวพี่น้องนะ นอกนั้นมันจะเห็ดกอ เห็ดกอสิบกว่าดอกนี่แหละ ได้แกงหนึงล่ะ
เด็กก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราสองคนในเด้อจ้ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พี่น้องเพื่อเราจะได้พอกันในคลิปต่อไปเนาะจ้ะ อย่าว่าสิ พาพี่น้องไปบุกไปลุยไปหาอันใดแน่เนาะจ้ะแต่ละมือ <laughs> สิโศกสิมานอันใดเนาะจ้ะเฮ็ดไปตะออกอีกไหมบ่คือจังใดก็จังถัดรุ่นน้ำกันเบิ่งใหม่ต่อไปเนาะจ้ะ
เนี่ย เดี๋ยวมันออกเนาะ
เที่ยออกก็คิดว่าอยู่เหรอจ้ะพี่น้องคิดว่าสิออกอยู่
ดินก็เปียก ดินเปียกดีอยู่
มันต้องมีอีกจักรอบนึงนะก่อนดินสิแห้งไปเนาะ <laughs> ก็ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมนะจ๊ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชม ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อจ้ะอย่าเจ็บอย่าจน ให้โชคให้มานเฮ็ดหยังก็ ร่ำรวยค่าขึ้นเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ขอบคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ